ก่อนเปิดเปิดเปิด เปิดนี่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 ดูดูแม่แม่ใครจะสู้เราได้นี่
เสียชัด
เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด เพิ่งกลับมานะครับจากที่ไหนครับ
เสม็ด
เสร็จไหม ต้องบอกเลยนี่เราเราเราคัดมาแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่พี่ใช่ครับ
ได้ไหม อ่ะพร้อมยัง
ครับ
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย อ้าวเอา <laughs> กล้องซองซองซองก่อนเปิดเปิดเปิด เปิดนี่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 ดูดูแม่แม่ใครจะสู้เราได้นี่
เสียชัด
เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
ับง่ายๆ
ใครๆก็ประมูลได้
ต้อนรับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์การประมูลนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังไลฟ์สดอยู่ในเวลาหกโมงตรงเนื่องจากเพิ่งกลับมานะครับจากที่ไหนครับ
เสม็ด
เสร็จไหม เพิ่งไปทำคอนเทนต์มานะครับวันคนโสดนะครับซึ่งเราจะถ่ายทอดในวันที่อะไร
สิบสี่กุมภาครับ
ในวันวาเลนไทน์นะครับก็มีน้องๆนะครับทั้งหมดเจ็ดคนประกอบไปด้วยน้องอะไรคะ น้องบูม น้องแอม มินนี่
สายป่านค่ะ
บิ๊กครับ
บิ๊กค่ะสิมึง
บิ๊กบิ๊กค่ะ
ยาดาค่ะ เฟิร์นค่ะ ปอค่ะ
เอ็มค่ะก็พาน้องๆไปนะครับไปทำคอนเทนต์เล่นกิจกรรมกันใครอยากดูรอติดตามเรานะครับในเพจสยามอินเตอร์ประมูลนะครับวันที่ สิบสี่ กุมภานี้นะครับจะโปรอี
ใช่พี่
พี ออกไปนะครับเป็นคลิปแรกที่พาไปทำคอนเทนต์นอกสถานที่โอ้โหหมดไปเยอะมากเลยต้องบอกเลยนี่เราเราเราคัดมาแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่พี่ใช่ครับ
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่
มีพิรุษนะ เป็นคนรักครอบครัว
ใช่
สนุกไหมสนุกไหมสนุกมากเลยเนาะโอ้โหกินเที่ยวเต็มที่เลยถ้าน้องๆอ่าพอไหมพอ
สนุกไหมสนุกไหม ใช่ครับ พี่พี่พี่หมดตัวแล้ว หมดตัวแล้ว
ก็พาไปทำคอนเทนต์กันนะครับก็สนุกเฮฮามากมายเลยนะครับใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อย่างนี้ดีๆนะครับเดี๋ยวดูคลิปเราที่โปรยออกไปแล้วก็ติดตามในช่องเรานะครับและน้องๆท่านใดนะครับที่โสดและไม่โสดนะครับมีแฟนหรือยังไม่มีผัวสนใจนะครับที่จะมาทำคอนเทนต์กับเรานะครับ
ครับ
inbox มาเลยที่เพจอะไร
พี่ สยามอินเตอร์การประมูลครับผมใครๆก็ประมูลได
ง่ายๆ น้ะก็ปีนี้น่าจะมีอะไรที่ดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับและวันนี้นะครับเรามีรถเข้าประมูลทั้งหมดกี่คัน
ครับผม ประมาณสี่ร้อยห้าสิบคันพี่
ห้าสิบคันเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่ามีรถอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ครับผม
มีรถยนต์สองร้อยกว่าคันมีรถบรรทุกร้อยกว่าคันมีรถขับไม่ได้อีกมาร้อยกว่าคันได้ข่าวว่ามีใครอยากได้รถผีสิงนะมีใครอยากได้รถผีสิงนะอยู่ข้างไหนนี่ประมาณสักสองทุ่มเนี่ยจะเริ่มละจะเริ่มมีอาการละฉะนั้นเดี๋ยวต้องรีบรีวิวเดี๋ยวให้น้องกลับบ้านไป
พับ ใช่พี่
แล้วเดี๋ยวเราทำงานกันต่อ
ใช่ครับ
นะครับรีบรีวิวรีบกลับบ้านนะครับหลังสองทุ่มอยู่บ้านอยู่ที่บริษัทไม่ได้น่ากลัวมากฉะนั้น
ทำไมพี่
ฝากกดน้องๆไม่ใช่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ในเพจสยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆ
ใครๆก็ประมูลได้
ขอบคุณน้องๆมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไหนอ่าไปสวัสดีสวยๆสวัสดีก่อนละแล้วเดี๋ยวเราจะทำทำการไลฟ์สดเรื่องรถต่อนะครับอ่า
ไปไปไป ครับผม
อ่าโอเค นะครับเป็นการแนะนำตัวขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโชคดีนะครับเอามาแนะนำตัวเฉยเดี๋ยวไปดูในคลิปเราเอาเชิญเจ้าของครับเจ้าของครับ
เพียมเพียม เจ้า สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเจ้าของ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นเจ้าของนะครับเจ้าของ
เป็นเป็นลูกครับลูกจ้าง
เป็นเอาลูกจ้าง
ลูกจ้าง
ต้องบอกเลย
ต้องใส่ด้วยเหรอเอ้ยมันมันไม่เข้ามันไม่เข้า
เฮียส่งไม้ต่อมึงปฏิเสธได้ไงวะ โอเควันนี้เดี๋ยวเราจะมาคอมเมนต์กันเนี่ยว่ารถมีอะไรน่าสนใจบ้างถ้าชอบเราก็ช่วยซื้อน้ำยา CarOn กูด้วยได้ข่าวว่าเกือบจะหมดละ
ของดีมีน้อย
ของดีมีน้อยขายไม่ออกสักทีหนึ่งนะครับยังไงรักเราชอบเราเกลียดไอ้ต้นซื้อน้ำยาเราของดีมีน้อยน้ำยามหาปลัยมันจะเจ๊งเพราะมันเจอน้ำยามหามฤตยูกูแล้วเรียบร้อยแล้ว
ต้องรีบๆหน่อย ครับ ครับ ใช่ครับ ของจริง
ต้นพี่รักต้นมากบอกให้เลย
ครับครับผม ครับ
เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่ได้ไอ้ไอ้บิ๊กไปอ่ะ
นะฮะ
ไม่มันเท่าต้นเลย
โอ้โห
ต้องบอกให้เลย
ในแววตาทั้งคู่ ไม่รับรู้อะไร
รถคันแรก
ฮอนด้าแจ๊สครับลำดับที่หนึ่งครับ
ลำดับที่หนึ่งครับวันศุกร์นี้สี่ร้อยแจ๊สหนึ่งจุดห้า
คันนี้เป็นรุ่น V ตัวนี้ ครับ
วี ปี
ปีหนึ่งสามครับ
ตัวสิบท้ายนะครับ สองแสนสองหมื่นป้ายแดง
ตัว V
เจ็ดแสน
ใช่ครับ
เป็นไงตัวนี้หน้าร้านน่าจะขายได้ประมาณเท่าไหร่
ครับ หน้าร้านอยู่สามต้นเลยตัวนี้ฮะ
สามต้นเปิดราคา สองแสนสองพัน บาทปี สองพันสิบสามแจ๊ส
เบ็ดเสร็จไม่เกินสองห้าครับตัวนี้
ไม่เกินสองห้าประมูลเบ็ดเสร็จไม่เกินสองห้าเฮ้ยอย่าลืมนะทุกคอมเมนต์ของแจกมูลค่าห้าร้อยถ้ามีแชร์และคอมเมนต์น่าสนใจที่มัส
ครับ นะครับ ขออนุญาตถอดได้ไหมคัน
ฮะ
คัน
เฮียปิ๊กมันสกปรกก็รู้อยู่
คันคัน
ปิ๊กมันสกปรก
ยิบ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 
เอาต่อไปนะครับมาสด้านะครับ
ครับ
เก้าหมื่นเก้าพัน
คันนี้
บาทลำดับที่สามนะครับ
เป็นตัวสปิริตครับตัวนี้ปีสองพันสิบครับโอ้ราคาถูกมากพี่
อ่า ก็เปิดแสนหนึ่ง
ถูกมากอันนี้ตัวแฮชแบ็กห้าประตู
ซึ่งหน้าร้านเนี่ยก็น่าจะขายอยู่ประมาณเท่าไหร่
หน้าร้านขายอยู่สองกลางครับพี่ตัวนี้
ว่าไปซึ่งเราเริ่มรู้แค่แสนเดียวแปลว่าคันนี้อาจจะวิ่งประมาณสักแสนกลางๆได้
ตัวสปิริตตัวรองท็อป ใช่ครับ ใช่ครับตัวรองท็อป
โอ้แต่รถสิบสองปีแล้วยังราคาดีกันเหรอ
โอ้ราคานี้ครับมาด้าตัวนี้ขายดีครับ
ตอนนี้ราคาไม่ต้องเอาว่าถูกนะครับเอาว่ามีรถใช้ก็พอใจก็พอแล้วเพราะราคาก็ไม่ได้ถูกเลยตอนนี้ราคาค่อนข้างแรงนะครับ
ครับ ครับ
อ่าตะกี้ที่ใครดูตอนต้นมานะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากทานข้าวกับน้องนะครับ inbox มา
ครับ
ตอนนี้เราเป็น agent ละเราจะเก็บค่านายหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ inbox มาว่าสนใจน้องคนไหนนะครับลูกค้าท่านใดที่ประมูลกับเราก็สามารถทานอาหารได้กับน้องหนึ่งทีอ๋อหนึ่งครั้งอ๋อหนึ่งเออหนึ่งมื้อนะครับสนใจต้องประมูลเรา
ครับ หนึ่งมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งมื้อดีกว่าหนึ่งมื้อดีกว่า
โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเทิมน้องเนี่ยก็อวกอวกเลยรถสี่ประตูครับ
Hilux Vigo Double Cab ครับ
สองพันเก้า
สองพันแปดครับ
สองพันแปดครับ
ตัวนี้เป็นตัว Double Cab ตัวยกสูงครับตัวนี้
เปิดราคาหนึ่งแปดสามเกรดอะไรครับต้น
คันนี้เป็นเกรด B ครับ
ซึ่งคันนี้สี่ประตูเนี่ยป้ายแดงก็อยู่ราคาประมาณสักประมาณแปดแสนลูกค้าแปดแสนกว่าบาทรถสิบสี่ปีจากแปดแสนเหลือแสนแปดตัวนี้หน้าร้านต้องมีสามแสนกลางๆนะครับรวมแวตแล้วประมาณสักสองแสนต้นน่าจะวิ่งไปประมาณสักสองแสนปลายๆ
สามพัน จากแปดตีแปดแล้วกันครับครับ ครับ ถูกต้องครับ ครับ ถูกต้องครับตัวนี้ขายได้ฮะ นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะที่แบบโอ้ขายดีมากพี่ตัวนี้
ลำดับที่หนึ่งศูนย์ศูนย์สองเป็นคันที่สองเปิดราคาประมาณสองเก้าสี่ก็ตีว่า
ลำดับที่สองเลย
สามแสน
อันนี้ตัว X Series นะครับ
X Series
X Series เลย
ปีอะไร
ครับอ่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า ครับ
สองพันสิบห้าอะรถก็แค่เจ็ดปีเท่านั้น
ครับ โอ้ยราคาถูกมาก
ราคาได้อยู่แล้วเพราะตัวนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยขายอยู่ที่
ครับ ตัวนี้ผมว่าใกล้ๆเลขห้าเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอเพราะว่าตัวนี้เปิดราคาสองเก้าสี่ก็ตีว่า
จริงครับ
สามแสน ปี สองพันสิบห้าป้ายแดงราคาอยู่ที่
ครับ ปีครับ เจ็ดแสนกว่า
เจ็ดแสนกว่าแต่ลูกค้าสนใจเชิญนะหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านิสสันมาร์ชเป็นไง
ต้องมีเจ็ดแสน เยอะมาก ครับปีสองพันสิบเอ็ด ครับเกียร์ manual ครับพี่
มาร์ช สองพันสิบเอ็ด เจ็ดหมื่น บาทนิสสันนิสสันมาร์ชสองพันสิบเอ็ดรถสิบเอ็ด
ครับ ครับ
ปีจาก ห้าแสนกว่าบาทเหลือ เจ็ดหมื่นบาท
ใช่
สามหมื่น บาทก็มาสิครับ
โอ้ยรอบนี้ รอบนี้รถถูกมากครับพี่
ต้นครับต้นจำได้ไหมต้นพูดทุกยีทุกครั้งว่ารอบนี้รถถูกต้นพูดมาสองปีแล้วครับกูไม่เห็นมึงบอกรอบไหนรถแพงแล้วมึงก็บอกรถถูกทุก
ครับ ครับ มันมีแต่รถถูกพี่
เออใช่นะครับเปิดถูกจบแพงต่อไปเลยครับลำดับที่
ครับ รถใหม่ทั้งหมดเลยครับ ยี่สิบครับ
ยี่สิบ กล้องมาเลยครับ สามหมื่น บาทรถกระบะอะไร สามหมื่นบาท
อ่าคันนี้เป็นตัว Double Cab ครับ
double cab ถอยไป
สองจุดห้า เอ็กซ์ แอล ตัวนี้เป็นสี่ประตูครับพี่ตัวเตี้ย
สี่ประตูอ่าเป็น Ford Ranger ตัวนี้ปีอะไรครับต้น
ราคาโคตรถูก สองพันสอง ครับ สองพันหนึ่งจุดสองพันสอง
สอง สองพันสองแล้วรถกระบะสี่ประตูคันละ
ครับ
สามหมื่น บาทบวกค่าบริการหมื่นหนึ่งเป็น สี่หมื่น บาทเบ็ดเสร็จรถ Ford ยี่สิบ ปี สี่หมื่น บาทก็ราคานี้แหละครับแต่ขายหน้าร้านเท่าไหร่แสนหนึ่งต้องมีฉะนั้นซื้อ
ครับ
สี่หมื่น หน้าร้านขายแสนหนึ่งถูกกว่า หกหมื่น บาทซ่อมไปสัก สองหมื่น ก็ถูกกว่า สี่หมื่น บาทรถยอดนิยมครับ Vios
Vios ครับ
ลำดับที่หนึ่งศูนย์สามสาม
สามสิบสาม
เก้าหมื่น บาทเป็นไง
ปี สองพันแปด ตัว E
เป็นไงเกียร์ออโต้ตัวนี้ป้ายแดงก็
ครับ
หกแสนกว่าบาทเหลือเก้าหมื่น
ใช่ครับ
บาทซึ่งหน้าร้านจะขายอยู่ประมาณแสนปลายๆ
ครับ ถูกต้องครับเปิดถูกมาก <laughs> เอาเลยเอาตลอด
ล้านหนึ่ง ฮะ เจ็ดคนจะกี่น้ำคูณเอาเองแล้วกันเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดแดกน้ำยี่สิบเอ็ดขวดเหนื่อยชิบหาย
จุกเลย
ถูกต้องถูกต้องครับอันนี้พูดถูกนะครับไม่เถียงครับฉะนั้นรถเต็นท์บางรุ่นอย่าไปขายหน้าร้านส่งเข้ามาประมูลที่เราเลยตอนนี้รถเต็นท์ส่งมาเนี่ยนี่รู้ไหมวันนี้เท่าไหร่ต้น
อันนี้อ้าวไม่เถียงไม่เถียง ครับ บวกแน่นอน เท่าไหร่ฮะ
สี่สิบคันโอ้โห เต็นท์บอกว่าราคาประมูลบางทีมันบางรุ่นแพงกว่าใช่บางรุ่นก็ถูกกว่าบางรุ่นก็แพงกว่า
ใช่ครับ
ฉะนั้นเต็นท์หรือในหน้าที่หารถมาตอนนี้ไม่ต้องไปขายแล้วหน้าร้านส่งมาประมูลเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรามีคนซื้อใช้เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เข้ามาในร้าน
ใช่แล้วมีอะไรอีกไหมเรามีนมโตๆมาล่อลูกค้าอันนี้สำคัญ
ครับฮะ อันนี้สำคัญเลย
เขาเรียกว่ากักรักจานตราด สี่หมื่นสี่พัน บาทครับ
Ford Ranger ครับเป็นปี สองพันสาม ครับ Open Cab เอ็กซ์
มืดแน่นอน
แอล ที
เอ็กซ์ แอล ที
กระจกไฟฟ้า
ปี สองพันสาม
ถูกต้องครับ
รถ สิบเก้า ปีแห่งความหลัง สิบเก้า ปีที่แล้วทำอะไร
สิบเก้า ปีที่แล้ว
สิบเก้า ปีแล้วชักว่าวไหม
ตอบได้ใช่ไหม
พูดได้ไหม
ตอบได้
ไม่เห็นป่าแล้วกัน
ชักว่าวเนี่ยตอนที่เล่นว่าวเออชักว่าวเนี่ยทำไม
อ๋อชักชัก หน้าหนาวชักหน้าหนาว
อ่ะก็ใช่ยังก็ถามเคยชักว่าวไหม
ใช่ ใช่ครับถ้าหน้าร้อนมันจะไม่แข็งเอ้ยไม่ใช่มันจะไม่มีลม <laughs> ครับ
สี่หมื่นสี่ ลำดับที่หนึ่งศูนย์สามถูกมากนะฟอร์ดขับได้ด้วยนะอันนี้นี่หน้าร้านต้องมีมันแสนหนึ่งแสนสองนะ
สามหนึ่งครับ รู้แต่เปิดถูกมากเลยไปไปเปลี่ยนกระจกเอา
เปิดสี่หมื่นสี่ เปิดแบบไม่สนใจราคานะครับลูกค้าซื้อได้ก็ซื้อครับลูกค้า
สองพันกับสองสามพัน ครับ ครับ
ไม่ซ้ำจำ
รถถูกมาก
<laughs>
<laughs> แชร์ป่ะแชร์ไหมเอาน้ำยาไปห้าร้อยคุณมาสเตอร์เฮาส์คุณได้สิทธิ์นี้นะบัตรนั้นด้านน้ำยาของ CarOn ล้างรถนะครับน้ำยาน้ำยาฟอร์มาลีนน้ำยาเอ้ยไม่ใช่น้ำยาล้างรถน้ำยาฟอกเบาะน้ำยาล้อห้องเครื่องอะไรไม่รู้รวมๆกัน
คนละอย่างคนละอย่างพี่ ครับ แชมพู อ่าครับ
ห้าร้อยบาทเพราะว่าคอมเมนต์น่าสนใจ
ครับ ใช่ครับ
พูดคำว่าสนุกไม่ซ้ำจำมุกไม่ได้เฮ้ยมึงจดเอาไว้เดี๋ยวเราจะไปใช้ในคราวหน้าครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนนะครับในส่วนของ
จำมุกไม่ได้
SIA นะครับเรามีผลิตภัณฑ์น้ำยานะครับทำความสะอาดรถยนต์นะครับทั้งล้างรถทำความสะอาดอเนกประสงค์เคลือบเบาะน้ำยาเคลือบเงาล้อยางน้ำยาเคลือบทำความสะอาดเครื่องยนต์มีห้าสินค้านะครับเพื่อนๆสนใจก็สามารถ inbox หรือติดต่อผ่านช่องทางของสยามอินเตอร์ได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางบริษัทสยามอินเตอร์การประมูลนะครับ